สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาวันนี้มาในรูปแบบคอนเทนต์ปุบปับทริป ไม่ว่าจะเป็นโนนดินแดงประโคนชัยบ้านกวดละหานทรายนางรอง แต่มือนี้ออเดิร์ฟสวัสดีพี่จักรนี่พี่จักรผู้จัดการปั๊มพีทีละหารทราย ไปใช้บริการได้เด้อเพิ่นบ่ขายแต่น้ำมันนะเพิ่นขายอย่างอื่นนะมีของขายพร้อม อันนี้ลอย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ทำอะไรได้บ้างซ่อมรถนะลอยซ่อมรถนะทุกคนลอยซ่อมรถนะพิทัศน์นะครับผม
สวัสดีครับ
ขายหมูปิ้ง
หมูปิ้งครับอิ่ม15 บาท
ไอ้นี้พี่เกมครับสวัสดีครับนี่เพาะพันธุ์สัตว์วัวควายได้หมดเลยนะผสมพันธุ์หมายถึงทำการผสมพันธุ์เทียมนะครับบ่แม่นผสมเองแม่นวะ พี่นกนะครับนี่ปุบปับทริปพี่นก เสริมสวยบิวตี้อย่างนะ
นกบิวตี้ลานทราย
นกบิวตี้ละหารทราย
ใช้บริการได้ครับ
ผมถนนไทยแลนด์ครับผมจะสั่งกลุ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกลุ่มชื่อปุบปับทริปก็คือจะพาเที่ยวแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆพื้นที่ในเขตบุรีรัมย์เขาเนี่ยรอตาเบิงรอแต่ดีตาม ตอนนี้ก็อยู่ เขาเอิ้นเขื่อนอย่างนะ เขื่อนลำจังหันปุ๊บปั๊บทริ
ปุ๊บปั๊บเที่ยว
ปเย้